สวัสดีครับ ผมนายณัพงศ์ เสโส รหัสนักศึกษา หกห้าเก้าสามหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า มานำเสนอเรื่องคอมพิวเตอร์และการบำรุงรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ความหมายของสถาปัตย์คอมพิวเตอร์ สถาปัตย์คอมพิวเตอร์ เป็นทฤษฎีที่อยู่ในฉากหลังของการออกแบบคอมพิวเตอร์ โดยทั่วไปหมายถึงการออกแบบโครงสร้างของหน่วยประมวลผลล่าง ซึ่งก็คือการออกแบบจำนวนเรจิสเตอร์ที่จำเป็นและหน้าที่จำเป็น หน่วยควบคุมกับหน่วยประมวลผลตัวเลข หรือชุดของคำสั่งเครื่องและการอ้างหน่วยความจำและเทคนิคอื่น ๆ คอมพิวเตอร์คืออุปกรณ์ที่ประกอบด้วยชิ้นส่วนต่างๆอิเล็กทรอนิกส์ ที่สามารถรับข้อมูลและชุดคำสั่งในรูปแบบที่เครื่องรับได้ แล้วนำมาประมวลผลข้อมูลชุดคำสั่งเพื่อแก้ปัญหาหรือทำการคำนวณที่สลับซับซ้อนจนได้ผลลัพธ์ตามต้องการ และยังสามารถบันทึกหรือแสดงผลลัพธ์เหล่านั้นได้ หนึ่ง ซอฟต์แวร์ หรือบุคลากรข้อมูล กระบวนการทำงาน สอง ฮาร์ดแวร์ หน่วยรับข้อมูลหรือ Input หน่วยประมวลผลกลางหรือ ซี พี ยู สาม หน่วยเก็บข้อมูล หรือหน่วยเก็บข้อมูลหรือความจำหลัก หน่วยเก็บข้อมูลสำรอง หน่วยแสดงข้อมูลหรือ Output โครงสร้างระบบคอมพิวเตอร์ด้าน Input Output ซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ระบบ โปรแกรมปฏิบัติการ โปรแกรมแปลภาษาคอมพิวเตอร์ ยูทิลิตี้ หรือโปรแกรมอรรถประโยชน์ ซอฟต์แวร์สำเร็จรูป ซอฟต์แวร์ประยุกต์ ระบบคอมพิวเตอร์ ระบบคอมพิวเตอร์ประกอบด้วยองค์ประกอบสำคัญ ห้า ส่วนด้วยกันคือ หนึ่ง ฮาร์ดแวร์ หมายถึงอุปกรณ์ต่างๆที่ประกอบขึ้นเป็นคอมพิวเตอร์มีลักษณะเป็นโครงสร้างสามารถมองเห็นด้วยและสัมผัสได้ เช่น จอภาพ คีย์บอร์ด หรือเครื่องพิมพ์ เมาส์ เป็นต้น สอง ซอฟต์แวร์ หมายถึงโปรแกรมหรือชุดคำสั่งควบคุมให้ทำคอมพิวเตอร์ทำงานได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ สาม ข้อมูลสารสนเทศ คือข้อมูลต่างๆ ที่นำให้คอมพิวเตอร์ทำการประมวลผลคำนวณหรือการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งให้มาเป็นผลลัพธ์ที่ต้องการ สี่ บุคลากร บุคลากรคือเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานต่างๆ และผู้ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ในหน่วยงานนั้นๆ บุคลากรด้านคอมพิวเตอร์นั้นมีความสำคัญมาก เพราะการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานต่างๆนั้น จะต้องมีการจัดเตรียมระบบ จัดเตรียมโปรแกรมดำเนินงานต่างๆหลายอย่าง ซึ่งไม่สามารถทำด้วยตนเองได้ ห้า กระบวนการทำงาน เป็นขั้นตอนการทำงานเพื่อได้ผลลัพธ์ หรือสารสนเทศคอมพิวเตอร์ ในงานทำงานกับคอมพิวเตอร์จำเป็นต้องให้ผู้ใช้เข้าใจตอนการทำงาน คอมพิวเตอร์มีขั้นตอนการทำงานพื้นฐาน สี่ ขั้นตอน หนึ่ง หน่วยรับข้อมูล สอง หน่วยประมวลผลกลาง สาม หน่วยความจำ สี่ หน่วยความจำรอง คอมพิวเตอร์มีคุณสมบัติที่สำคัญ ห้า ประการคือ หนึ่ง การทำงานด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ การจัดข้อมูลที่บันทึกผ่านแป้นพิมพ์หรืออุปกรณ์อื่นๆ ข้อมูลเหล่านี้จะถูกแปลงให้เป็นสัญญาณไฟฟ้า เพื่อให้คอมพิวเตอร์เข้าใจและสามารถประมวลผลได้ และเมื่อคอมพิวเตอร์ประมวลผลเรียบร้อย ข้อมูลที่เปรียบสัญญาณไฟฟ้าจะตกแปลกลับให้เป็นรูปแบบมนุษย์สามารถเข้าใจได้ สอง การทำงานด้วยความเร็วสูง เนื่องจากการทำงานของคอมพิวเตอร์เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ ดังนั้น การดำเนินงานต่างๆ จึงสามารถทำได้อย่างรวดเร็ว มากกว่าพันล้านคำสั่งในหนึ่งวินาที สาม ข้อมูลต้องแม่นยำ เชื่อถือได้ คอมพิวเตอร์จะทำงานที่คำสั่งที่มนุษย์เขียนโปรแกรม หรือคำสั่งไว้ ถ้าผู้ใช้ป้อนข้อมูลหรือชุดคำสั่ง ความถูกต้องผลลัพธ์ที่ได้จากการประมวลผลจะมีความถูกต้องเชื่อถือได้ สี่ การเก็บข้อมูลได้ในปริมาณมาก หน่วยความจำที่ทำหน้าที่เก็บข้อมูลที่บันทึกไป ความสามารถในการจัดเก็บข้อมูลนี้จะขึ้นอยู่กับขนาดของคอมพิวเตอร์ เช่น เครื่องไมโครพิมพ์ในปัจจุบันมีหน่วยเก็บข้อมูลสำรองที่สามารถเก็บข้อมูลได้มากกว่าหมื่นล้านตัวอักษร ห้า การสื่อสารเชื่อมโยงข้อมูล คอมพิวเตอร์สามารถติดต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์อื่นๆ และสามารถทำงานได้หลากหลายมากขึ้นกว่าการใช้คอมพิวเตอร์ระบบเดียว เช่น การนำคอมพิวเตอร์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเพื่อการสืบค้นหา การเลือกซื้อและการบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์ หรือการดูแลรักษาเครื่องคอมพิวเตอร์จะแบ่งเป็นสามอย่าง หนึ่ง การดูแลรักษาคอมพิวเตอร์ด้านฮาร์ดแวร์ ภายในและภายนอกคอมพิวเตอร์ เช่น เรื่องความสะอาด เป็นสิ่งจำเป็นต้องสำหรับดูแลรักษาคอมพิวเตอร์ เช่น หากไม่ทำความสะอาดเลยจนมีฝุ่นไปติดตามระบบระบายอากาศของคอมพิวเตอร์จะทำให้การระบายความร้อนไม่ได้เป็นสาเหตุทำให้คอมพิวเตอร์ร้อน สอง การดูแลรักษาคอมพิวเตอร์ด้านซอฟต์แวร์ มีโอกาสเจอได้หลายรูปแบบ มีข้อควรระวัง การแรกคือ ควรลงโปรแกรมเฉพาะที่ใช้งานลงโปรแกรมมากไปนั้น อาจจะทำให้เครื่องอืดหรือช้าจนถึงขั้นอาการแฮงก์ ประกอบที่สองคือ การเก็บข้อมูลเอกสารไฟล์ต่างๆ ที่จะเก็บไว้นำอย่างไปเก็บไว้ที่ไดรฟ์ซี ควรเก็บไว้ที่ไดรฟ์ดีหรืออื่นแทนส่วนมาก ควรลงเฉพาะโปรแกรม สาม การดูแลรักษาคอมพิวเตอร์ด้าน Peopleways บุคคลที่ใช้งานคอมพิวเตอร์ต้องหมั่นศึกษาข้อมูลด้วยการอ่านหนังสือหรือเว็บไซต์ต่างๆ ที่ให้ข้อมูล ถ้าเรื่องคอมพิวเตอร์ใช้งานหนัก หลักการเลือกซื้อคอมพิวเตอร์ เครื่องคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันพัฒนาเทคโนโลยีให้สามารถประมวลผลได้อย่างรวดเร็วขึ้น แต่ราคาถูกลงกว่าแต่ก่อนมาก การเลือกซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์มาใช้งานทำได้ง่าย มีเลือกหลากหลายรุ่นตามร้านทั่วไป แต่ผู้ใช้งานควรพิจารณา จะนำคอมพิวเตอร์ใช้เพื่อทำงานด้านใด เนื่องจากเครื่องคอมพิวเตอร์มีทั้งแบบใช้ได้กับทุกงานทุกประเภท หรืองานเฉพาะด้าน แม้ว่าราคาเครื่องอุปกรณ์ต่างๆ งานเอกสาร หรือในสำนักงานเป็นการใช้คอมพิวเตอร์สำหรับกระบวนการด้านเอกสารรายงาน ตกแต่งภาพ ทำการอิเล็กทรอนิกส์ ดูภาพยนตร์หรือสื่อการทางศึกษา ติดต่อสื่อสาร ค้นคว้าข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต งานด้านกราฟิก เป็นที่ใช้คอมพิวเตอร์สำหรับการตกแต่งและออกแบบภาพ หรือมีการเรียกใช้งานโปรแกรมกราฟิกหลายๆโปรแกรมในเวลาด้านเดียวกัน ใช้เพื่อสร้างชิ้นงานได้แก่งานพิมพ์ งานนำเสนอ อัดมัลติมีเดีย ซึ่งเว็บไซต์ติดต่อสื่อสารผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ หรืองานออกแบบที่แสดงผลเป็นสามมิติ เป็นการออกแบบภาพสามมิติ สร้างภาพยนตร์ สร้างการ์ตูนแอนิเมชัน ต่อตัดวิดีทัศน์ ตัดต่อเพลง เล่นเกมที่มีกราฟิกสูง งานประเภทนี้ต้องการเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีความสามารถในการคำนวณและภาพความละเอียดสูงได้ ดังนั้นควรเลือก ซี พี ยู ที่มีความเร็วไม่น้อยกว่า สอง เมกะไบต์ มีแรมอย่างน้อย สี่ กิก การ์ดแสดงผลที่สามารถแสดงผลได้ที่มีความรายละเอียดสูงได้ดีควรใช้ขนาดไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ นิ้ว